สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาตั้งค่ากิจการของเรากันนะคะ ก็อันดับแรกเราก็จะไปในส่วนของฟันเฟืองข้างบนค่ะ แล้วก็ไปตรงข้อมูลกิจการค่ะ ค่ะ ก็ด้านนี้นะคะ สามารถอัปโหลดโลโก้บริษัทด้วยนะคะ ก็ทำการดับเบิลคลิกแล้วก็เลือกรูปภาพที่ต้องการใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็เราจะมากรอกในส่วนของเลขประจำตัวผู้เสียภาษีกันค่ะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องกดตรวจสอบเลขผู้เสียภาษีด้วยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ในส่วนของชื่อกิจการค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาเลือกเป็นประเภทธุรกิจนะคะ ของเราก็จะเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปและบริการค่ะ แล้วก็เราจะมากรอกในส่วนของข้อมูลที่อยู่ค่ะ กรอกตามข้อมูลบริษัทของเราได้เลยนะคะ ทางด้านล่างนี้นะคะ เราก็จะมาใส่อัตราภาษีของเรานะคะ ก็จะเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วค่ะ แล้วก็วันเริ่มใช้ระบบค่ะ แล้วก็จะกรอกเป็นวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ของกิจการเราไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอบบัญชีค่ะ ก็จะเป็นวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ประเภทกิจการนะคะ เราต้องเลือกเป็นนิติบุคคลนะคะ ระบบจดภาษีมูลค่าเพิ่มเราก็จะเป็นอยู่ในระบบค่ะ แวตเราจะเป็นแยกนอกค่ะ ในส่วนของรายการบัญชีเราจะเป็นแบบสิ้นงวดนะคะ แล้วก็ในส่วนของวัตถุดิบค่ะ ของเราจะใช้เป็น ไฟโฟ ค่ะ เข้าก่อนออกก่อนค่ะ แล้วก็จะมาเช็ครายละเอียดของกิจการเรานะคะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ค่ะ เท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่ากิจการเพื่อเริ่มต้นใช้โปรแกรมเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาลองดูข้อมูลกิจการที่เราบันทึกไปกันดูค่ะ ก็เราจะตรวจสอบข้อมูลนะคะว่าถูกต้องไหมค่ะ ของกิจการของเรา ถ้าหากว่าเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ